ครับ เราก็จะได้มา ฟังความรู้สึกจากน้องๆที่ได้เข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนสุรนารีวิทยา ซึ่งมีกลุ่มเพื่อชีวิตดีงามมาเป็นพระวิทยากร วันนี้ ก็จะ มีน้องๆจะมาบอกความรู้สึกว่าการเรียนรู้ในวันนี้เป็นยังไงบ้าง และสิ่งสำคัญที่ได้อะไรกลับไปบ้าง ก็
นมัสการพระอาจารย์ค่ะ หนูเด็กหญิงชยานินดุษฎีกุลวิวัฒน์ค่ะ อยู่ชั้นม.2/16 โรงเรียนสุรนารีวิทยาค่ะ ก็โดยส่วนตัวของหนูได้เข้ารับในฐานที่ 3 กิจกรรมที่ 3 ค่ะ ชื่อกิจกรรมว่าปัญหาธรรมะค่ะของพระอาจารย์ชาตรี โดยส่วนตัวของหนูได้ถามพระอาจารย์ว่า การที่เราจะฆ่ายุงค่ะ ว่ามันจะบาปไหมเพราะว่าส่วนตัวตอนแรกของหนูคิดว่าการฆ่ายุงมันจะไม่บาปค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดมาไม่ได้เกิดเป็นผลประโยชน์กับใครในโลกค่ะ ก็เลยการฆ่ามันอาจจะไม่บาปแล้วก็มันสร้างความรำคาญให้กับมนุษย์ด้วย แต่พอถามพระอาจารย์แล้วพระอาจารย์ก็ได้ให้เหตุผลว่า มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งค่ะ ยุงก็เป็นสิ่งมีชีวิตมีจิตใจเหมือนกับเรา การที่เราจะฆ่ามันโดยเจตนาค่ะ จะเป็นสิ่งเราจะฆ่าอะไรก็ช่าง ถ้าเราเจตนายังไงก็บาปเสมอค่ะ แต่ถ้าเราไม่เจตนาก็อาจจะไม่บาปหรืออาจจะบาปน้อยลงค่ะ
อันนี้นี่คือสิ่งที่เป็นคำถามที่หนู ได้ถามพระอาจารย์ว่าการฆ่ามันบาปที่พระอาจารย์ก็ได้ตอบชัดเจนเนาะแล้วหนูรู้สึกยังไง
ค่ะ
ตอนที่เรียนคำถามนี้
ก็ตอนแรกรู้สึกตกใจค่ะ เพราะสิ่งที่ตัวเองเชื่อมาตลอดมันไม่ถูกต้องค่ะ แต่พอทำความเข้าใจได้แล้วเราก็เลยนึกได้ว่าอ๋อมันก็เป็นอย่างนี้ค่ะ มันเป็นสัจธรรมของโลกค่ะ
ก็ทำให้เรามีสติเพิ่มขึ้นทำให้เราระมัดระวังว่าการฆ่าบางครั้งมันอาจจะ
ค่ะ
บาปทุกครั้งแต่มันอยู่ที่เจตนาว่าเราเจตนาดีหรือไม่ดี
ค่ะ ใช่
สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่มันก็เป็นสัตว์เหมือนกันใช่ไหมครับดังนั้นการฆ่าก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราทำให้เรา เป็นเครื่องเตือนสติอย่างหนึ่งซึ่ง บางทีก็ เราเผลอสติไปบ้างแต่อย่างน้อยเราก็ได้รู้สึกตัวว่าการฆ่าก็เป็นบาปเหมือนกัน การรู้สึกบาปมันก็ทำให้เรามีสติมากขึ้นว่า ต่อไปเราจะไม่ทำอีกแล้วนะ
ค่ะ
และหนูอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่ฟังแล้วก็ติดตาม
ก็อยากให้ทุกคนได้ปฏิบัติธรรมะบ้างค่ะได้ เพราะว่าในคิดตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่น่าเบื่อค่ะ แต่ว่าพอไม่ได้ทำจริงๆ มันก็เหมือนกับเราได้มาเรียนรู้ในอีกมุมหนึ่งของชีวิตเราที่เรายังไม่เคยได้ลองค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาปฏิบัติธรรมกันเยอะๆค่ะ
ก็ขออนุโมทนานะ
ค่ะ
กับข้อคิดคติธรรมเล็กๆที่ได้ถ่ายทอดให้เพื่อนๆฟัง สาธุ